สร้างความมั่นใจให้ตัวเองง่ายๆ โดยเทคนิคทางจิตวิทยา บางคนอาจจะมีเป้าหมายในชีวิตที่ใฝ่ฝันไว้ แต่ก็ยังไม่กล้าเริ่มต้นลองทำเพราะกลัวว่าจะล้มเหลวหรือกลัวว่าตัวเองจะทำออกมาได้ไม่ดีพอ หรือบางคนก็อาจจะอยากรู้จากคนใหม่ๆ แต่ก็ไม่กล้าเข้าไปเริ่มต้นพูดคุย เพราะไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นจากตรงไหน จะทักทายอย่างไรดี เหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นในชีวิต อาจเป็นสัญญาณอย่างหนึ่ง ที่บ่งบอกได้ว่าเราอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองเท่าไหร่นัก ซึ่งความมั่นใจในตัวเองก็เรียกได้ว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญในการใช้ชีวิตเป็นอย่างมากเลยทีเดียว แต่ก็คงปฏิเสธไม่ได้เลยว่าในสังคมปัจจุบันที่มีการเปลี่ยนแปลงไปในทุกๆวันทำให้เราหลายคนรู้สึกไม่มั่นคง และกลัวที่จะก้าวออกจาก comfort zone ของตัวเอง แต่เชื่อไหมว่าความมั่นใจในตัวเองสามารถช่วยให้เรามีความกล้ามากขึ้น และเข้าใกล้ความสำเร็จในชีวิตได้มากขึ้นด้วย วันนี้จึงอยากมาแนะนำวิธีง่ายๆ ในการสร้างความมั่นใจให้ตัวเอง โดยเทคนิคทางจิตวิทยาให้ทุกคนได้ลองไปทำตามกัน เพราะมันคงจะดีกว่าถ้าเรามีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น และกล้าที่จะออกจาก comfort zone ของตัวเอง ไปเริ่มลองทำอะไรใหม่ๆ ที่เราอยากทำข้อ 1 เลิกเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น ให้เราตระหนักไว้เสมอว่าทุกคนต่างก็มีเส้นทางชีวิตเป็นของตัวเอง เจออุปสรรคที่ไม่เหมือนกัน และชีวิตไม่ใช่การแข่งขันกับคนอื่น มันจึงไม่มีประโยชน์อะไรเลย ที่เราจะต้องเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น แค่เราพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นกว่าทุกวัน ก็เพียงพอแล้ว 2. เลือกอยู่กับคนที่มีทัศนคติดี การอยู่กับคนที่มีทัศนคติดี จะช่วยให้ผลักดันให้เรามีทัศนคติที่ดีขึ้น มีมุมมองในเรื่องต่างๆ ที่เป็นไปในทางบวกขึ้นด้วย แต่ในทางกลับกัน การอยู่กับคนที่เอาแต่มองโลกในแง่ร้าย ชีวิตเต็มไปด้วยทัศนคติลบๆ ก็มีแต่จะยิ่งบั่นทอนเราและทำให้เรารู้สึกหวาดกลัวต่อสิ่งต่างๆ ไปด้วย การเลือกอยู่กับคนที่มีทัศนคติดี จึงเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยให้เราเกิดความมั่นใจในตัวเองได้มากกว่า 3. ดูแลตัวเองอยู่เสมอ เราจะรู้สึกมั่นใจในตัวเองไม่ได้เลย ถ้าเรายังเอาใจใส่ตัวเองไม่มากพอ การดูแลตัวเองทั้งในเรื่องของการเลือกรับประทานอาหาร ที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย การออกกำลังกายเพื่อให้เรามีรูปร่างในแบบที่เรารัก การนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ และการเข้าใจตัวเอง นับว่าเป็นส่วนสำคัญที่จะช่วยให้เรามีความมั่นใจมากขึ้น เพราะเมื่อเราดูแลตัวเองดีพอแล้ว เราก็จะรู้สึกรักตัวเองมากขึ้น ข้อ 4 ใจดีกับตัวเองให้มากขึ้น การใจดีกับตัวเองในที่นี้หมายถึงการที่เรารู้จักให้อภัยตัวเองเมื่อทำผิดพลาดหรือยอมรับความล้มเหลวที่เกิดขึ้นในชีวิตได้ ซึ่งจากผลการศึกษาวารสารบุคลิกภาพก็ได้ระบุไว้ว่าการที่เราใจดีกับตัวเองก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราเกิดความมั่นใจในตัวเองได้มากขึ้นด้วย ข้อ 5 พยายามมองโลกในแง่ดีและฝึกพูดคุยกับตัวเองในทางบวก ความคิดในทางลบทำให้เราเกิดความกลัวและเกิดความคิดในใจอยู่ตลอดเวลาว่าเราไม่สามารถทำได้หรือมันคงยากเกินไปสำหรับเรา ซึ่งความคิดเหล่านี้ทำให้เราต้องสูญเสียความมั่นใจไปกับการพูดคุยกับตัวเองในทางบวก จึงเป็นอีกหนึ่งวิธีที่จะช่วยให้เรากล้าเริ่มต้นลองทำอะไรใหม่ๆมากขึ้น ข้อ 6 เอาชนะความกลัวที่เกิดขึ้นภายในใจ ความกลัวเป็นอุปสรรคสำคัญที่ทำให้เราเกิดความไม่มั่นใจได้มากที่สุด ดังนั้นการกล้าเผชิญหน้ากับความกลัวจึงเป็นวิธีที่ดีที่สุดที่จะช่วยให้เรามั่นใจในตัวเองมากขึ้น ค่อยๆฝึกฝนที่จะเอาชนะความกลัวทีละนิด และสุดท้ายเราก็จะได้ความมั่นใจของเรากลับคืนมาสำหรับการกล้าเริ่มต้นลองทำอะไรใหม่ๆ หรือกล้าที่จะก้าวออกจาก comfort zone ของตัวเองที่จะทำได้ถ้าเรายังขาดความมั่นใจในตัวเองอยู่ ความมั่นใจในตัวเองจึงเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญในการใช้ชีวิต อย่างไรก็ตามสำหรับใครที่รู้สึกว่าตัวเองยังมั่นใจในตัวเองไม่มากพอ หรืออยากจะเป็นคนที่มั่นใจมากกว่าเดิม